ดิฉันชื่อฤทัยรัตน์นะคะ มาตรวจหลังทำครบหนึ่งเดือนนะคะ เสริมหน้าอกค่ะ รู้สึกว่ามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะ ใส่เสื้อผ้าก็มีความมั่นใจอะค่ะ หน้าอกสวยอะค่ะ รู้สึกชอบค่ะ เพราะว่าคนใกล้ชิดก็มาทำที่นี่เหมือนกัน การวางยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์นะคะ คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็คือเขาเป็นแพทย์เฉพาะทางอยู่แล้วค่ะ ก็ช่วงแรกแค่เจ็บอะค่ะ หลังๆจากประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มเป็นปกติดีแล้วอะค่ะ อันนี้ไม่จริงเลยค่ะ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น ก็โรงพยาบาลที่เลอลักษณ์นะคะ ก็คือบริการดีทุกทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะก่อนทำหรือว่าหลังทำอะค่ะ คอยติดตามผลตลอดเลยค่ะ การเสริมหน้าอกว่าต้องทำไซส์เท่าไหนอะไรถึงจะพอดีตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ มั่นใจค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตื่นมาแล้วสวยเลยค่ะ สวยปังมากค่ะ